สรุปผลตรวจครั้งที่หนึ่งนะครับโดยนอกภายนอกนะครับก็จะมีเรื่องความสะอาดนะครับ แล้วก็ เก็บวงกบบินนะครับวงกบบินธรณีเก็บงานธรณีเรียบร้อยนะครับพื้นยุบตรงนี้นะฮะ ครับ ด้านในก็จะมีเรื่องของตาแมวนะครับตาแมวกลับด้านนะครับเก็บสีรอบวงกบนะครับงานงานเฟอร์เนี่ยจะมีบินนะฮะ สีเปื้อนแล้วก็สีเปื้อนนะฮะสีเปื้อนตัวนี้นะครับสีเปื้อนความสะอาดเปื้อนเลอะนะฮะซิลิโคนนะฮะ ซิลิโคนเก็บไม่เรียบร้อยนะฮะทุกชุดซิลิโคนนะฮะ นะครับอันนี้ทดสอบระบบไฟนะครับพวกปลั๊กพวกนี้ก็จะ เรื่องของ
ลายนิวตันสลับกัน
ลายนิวตันสลับใช่ไหม โอเค อันนี้นะครับเช็คไฟให้แล้วนะครับผม พื้นนะครับก็จะมีพื้นยุบยวบนะฮะบริเวณนี้นะฮะบริเวณนี้นะฮะยุบยวบบริเวณนี้ครับอันนี้เป็นเนินขึ้นสันนะครับแล้วก็ยุบยวบบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้นะครับกินตลอดแนวนะฮะงานฝ้าก็จะมีบริเวณนี้นะครับฝ้าก็จะมีพวกสีผิวฝ้าสีเปื้อนเลอะผิวฝ้าไม่เรียบอันนี้ฮะเก็บขอบฝ้าไม่เรียบร้อยนะครับผม ผนังวอลเปเปอร์ก็จะมีจุดหนึ่งตรงข้างวงกบนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของซิลิโคนยาแนวนะฮะผนังตู้นะครับปรับหน้าบานนะครับร่องบานไม่เท่ากันนะครับผม เก็บความเรียบร้อยความสะอาดเปื้อนเลอะนะครับ นะครับแล้วก็จะมีพวกเก็บวอลเปเปอร์ขอบเฟรมพวกนี้ลอกล่อนนะฮะ วอลเปเปอร์ขอบเฟรมแบบนี้นะฮะลอกล่อนแบบนี้นะฮะ ตลอดเฟรมนะครับซิลิโคน ซิลิโคนรอบเฟรมไม่เรียบร้อยนะฮะป้องกันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับนะครับผิวผนังตรงนั้นไม่เรียบนะฮะ ส่วนห้องครัวนะฮะ test พวกน้ำรั่วน้ำซึมหมดแล้วไม่มีรั่วซึมนะครับแต่ว่าชุดนี้เฟรมนะครับก็มีการ test น้ำครับจะมีรั่วซึมจุดนี้นะครับแล้วก็ให้เจาะนะครับเจาะน้ำให้เอาน้ำออกตรงเฟรมนี้ครับแล้วก็ซีลซิลิโคนใต้เฟรมนี้ให้เรียบร้อยใหม่ครับป้องกันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับมีน้ำรั่วตรงก๊อกตรงนี้นะฮะก็เดี๋ยวให้เขาแก้ไขใหม่นะครับ ตัวนี้ฮะ test พวกท่อต่างๆไม่มีตันนะครับพื้น slope โอเคนะครับอันนี้พวกความสะอาดเปื้อนเลอะนะครับโคมไฟ มันจะ หลุดนะครับ ชำรุดแล้วกันนะครับแต่เขาแก้ไขให้ใหม่นะครับ นะครับเนี่ยรอบวงกบพวกนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ วอลเปเปอร์นะครับพื้นห้องน้ำ test slope แล้วนะครับจะมีน้ำขังอยู่ด้านนี้นะครับ ท่อไม่ตันนะครับแล้วก็พวกยาแนวหลังชักโครกนะครับกันการรั่วซึมน้ำซึมผ่านไปอีกห้องหนึ่งครับ โอเค ตรงนี้ปรับหน้าบานนะครับ ระบบน้ำอะไรก็แรงดีนะครับ test ให้หมดแล้วนะฮะ ระบบไฟน้ำอุ่นนะครับก็ test ให้แล้วนะครับไฟ โอเคโดยรวมนะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ